สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดเนื้อหมูเนาะ ใจเนื้อหมูหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเจ้า ขีดไป เอามาหั่นมาซอยบางๆหน่อยเนาะ ใส่หอมหัวใหญ่เจ้า มีทั้งหอมสีม่วง หอมขาว แล้วก็มีอันมะเขือเทศ มีพริกหยวก สีแดง สีเขียว เอาไปผัดกันเนาะเจ้า มาเจ้ามาผัดเนื้อเนาะ เอาน้ำมันใส่ไปเจ้า น้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ ใส่นักใส่น้อยจ้ะ ใส่เยอะใส่มาก ผัดเนื้อหมู <coughs> ใส่หอมหัวใหญ่ ถ้าป้าดาวแกงแต่ผักแต่ไม่ ใส่พริกใส่เกลือ มันคนในบ้านมันบักกินนะเจ้า ป้าป้าเปิ้นจะกินจ้างเหรอ กับข้าวไทยนะ ต้องทำผัดทำจาวปิ้งปูปิ้งปลาเพื่อเปิ้นเอียกะใจจิ้นหมูขีดเกิงเจ้า มาถึงสองขีด ร้อยห้าสิบกรัมเนาะ เวลาเอามาหั่นแล้วได้เยอะนะเจ้าจิ้นหมูอ่ะ ซอยหนาหมอกไม่ขีไฟเนี่ยเจ้าเวลาป้าดาวแกงป่าป้าป้าคนจะกินได้แล้วพอมันเป็นพริกเนาะอยู่ด้วยกันสองคนนะเจ้าเนี่ย ทำกับข้าวกินคนละอย่างกันเลยถ้ากับข้าวบ้านบ้านกับข้าวเมืองเมืองกับข้าวของไทยอ่ะ มีแต่ป้าดาวกินป้าป้าผมจะกินแล้วเจ้าผมกินแบบเป็น เพราะญี่ปุ่นเปิดมากินพริกกินเกลือเนาะ มากินเผ็ดอีกอะ โอ้ง่ายๆนะมากินเผ็ด ญี่ปุ่นหน้านี่เป็นหน้าฝนนะเนี่ย ฝนตกติดกันสองวันแล้วนะเนี่ย โอ้ไม่ได้ออกไปทางใดเลย <coughs> หลังจากที่ป้าดาวถ่ายวิววันนั้นน่ะ ถึงวันนี้ ฝนตกนั่นนะ ผัดหมูแห้มๆหน่อยก่อนนะเจ้า แล้วก็ก่อยเอาผักก็ใส่ เวลาเอาผักก็ใส่แล้วหมูมันไม่แห้มแล้วนะ ป้าดาวเอาอันซอสหอยก็ใส่เนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเนอะคนที่เข้ามาชมคลิปป้าดาวเนาะขอคือชมคลิปคือป้าดาวของนะเจ้า บางคนเนี่ยบ่ถึงสามนาทีได้อ่ะไปติดสแตมป์หลังบ้านป้าดาวลบขวางหมดละ อนุมัติให้แล้วป้าดาวลบทิ้งนะถ้าใครไปติดสแปมอ่ะ ป้าดาวไปดูของคลิปเออนะเจ้าป้าดาวดูจนจบเลยนะ ถ้าคนที่ดูคลิปคือป้าดาวแล้วไปติดหลังบ้านนี่ป้าดาวจะมาดูคลิปเพื่อเลย เข้าไปดู แค่สามนาที ป้าดาวหูว่าเขามาดูคือป้าดาว ถ้าคนที่ดูคลิปคือป้าดาวอ่ะเปิดจะคอมเมนต์ออกมาเลย ว่าสุดท้ายนะป้าดาวอู้อะอย่างไว้ กับเขาเสร็จแล้วเป็นจะได ป้าดาวใจหอมหัวใหญ่เนาะ หอมสีม่วงกับหอมสีขาวเจ้า อร่อยนะพัดหอมหัวใหญ่เนี่ย เอาซอสหอยเข้าใส่เปลี่ยนสีไปเลย ป้าดาวก็ขอปรุงรส ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นเจ้าโซยุญี่ปุ่นเนาะ ตะกี้ใส่อันซอสหอยไปละ แล้วทีนี้ป้าดาวก็ขอใส่น้ำมิรินเจ้า น้ำมิรินของญี่ปุ่นนะเอาแทนน้ำตาล ใส่ไปสองช้อนโต๊ะเจ้า อันนี้ผมห่อมิริน ถ้าคนที่ชอบออกหวานหวานน้อยเจ้า ซื้อมิรินเป็นขวดมาเจ้า เอาแทนน้ำตาลเนาะ แต่พัดนี่มันต้องใส่อ่ะ ถ้าไข่ถ้าไข่มัมมี่ก็ใส่น้ำตาลทรายแทนเนาะ ซิมดูได้เจ้า เดี๋ยวมันจืดมันจางอย่างเขาเติมได้ เพราะเขาทำกินเองเนาะ ใส่รสดีเป็นน้อยหนึ่งเจ้า ซ่อนจานน้อยๆ อันนี้ก็เอาพริกหยวกใส่เลย พริกหยวกเนี่ยเอาใส่ทีหลัง อร่อยนะเจ้า หมูเขาไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ คีน ขีดปลาย แค่นั้นอ่ะ ทีนี้ก็เอามะเขือเทศใส่เลยเจ้า ของพวกนี้ต้องใส่ทีหลังเนาะ เอาหอมเพราะมันสุกก่อนนี่ก็หอมมันคิว เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดหมูใส่หอมหัวใหญ่เนาะ หอมหัวใหญ่ พริกหยวก สีเขียว สีแดง เครื่องปรุงกระเตาที่ป้าดาวใส่ให้ดูเนาะ อันนั้นก็เยอะแล้วเจ้า ใส่เยอะกว่านี้ก็มันหมาอร่อยละ อันนี้ก็หนัวขนาดเลย ทำกันดูเจ้าเนาะ <coughs> เป็นหอมเป็นหยังบ้านเฮาก็ถูกเนาะ หมูป้าดาวก็ใส่แค่ขีดปลายเจ้า ขีดกึ่ง ซอยสไลด์ให้นะเจ้า ซื้อเป็นก้อนมาเอามาซอยเนาะ ง่ายตัว คนเฒ่าคนแก่ก็กินได้เจ้า ถ้าคนที่ชอบเผ็ดเขาเอาพริกมากับทีหลังก็ได้ เขาเต้าใส่ในหันนะเตือบ้านไหนมีละอ่อนนี่ก็เนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ